รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์แบบนี้ค่ะ กับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมค่ะท่านผู้ชมที่พบกันเป็นประจำในทุกๆ ครั้งนะคะ นอกเหนือจากท่านผู้ชมนั้นจะได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับเราค่ะ ตามวัดต่างๆแล้ว เรายังมีข้อคิดและก็ธรรมะดีๆ นั้นมาฝากอยู่เสมอ รวมไปจนถึงพรอันประเสริฐจากพระเดชพระคุณเจ้าหลายรูปทีเดียว วันนี้รายการของเราพาไปที่ใดนั้นติดตามค่ะ
ท่านผู้ชมคะหลวงปู่แบนจันทสโรแห่งวัดพุน้อย พระเกจิอาจารย์ต้นตำรับแห่งการปลุกเสกสร้างเรือแม่ตะเคียนทองที่โด่งดังที่สุด ปัจจุบันแม้ท่านหลวงปู่แบนจันทสโรท่านได้มรณภาพไปแล้ว แต่ก็ยังมีศิษย์ก้นกุฏิที่ยังสืบสานวิชาการทำเรือตะเคียนทองขึ้นมาจนโด่งดังไม่แพ้กัน นั่นก็คือท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค3เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดพุน้อยรูปปัจจุบัน ผู้ซึ่งเป็นศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่แบนมาก ในสมัยที่ท่านยังไม่มรณภาพ ได้รับการถ่ายทอดสรรพวิชาการ ปลุกเสกทำเรือแม่ตะเคียนทอง แบบต้นตำรับจากหลวงปู่แบน และได้ทำพิธีรับเรือเสริมเรือมาจนถึงทุกวันนี้ ท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์เป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับและศรัทธาจากศิษยานุศิษย์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนทั่วไป เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อุทิศทุ่มเทเสียสละทั้งแรงกายและแรงใจ เพื่อการทำรงอยู่ของพระพุทธศาสนา และช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ให้สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นอกจากนี้ท่านยังเป็นศิษย์ที่มีความกตัญญูต่อบุรพาจารย์เป็นอย่างมากท่านได้ปฏิบัติภารกิจที่ได้รับการสืบทอดจากครูอาจารย์นำพาคณะศิษยานุศิษย์ให้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี อยู่ในกรอบของศีลธรรมจรรยาที่ดีงามตลอดมา และสิ่งที่นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของท่าน และคณะศิษยานุศิษย์ตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดลพบุรีเป็นอย่างยิ่ง คือท่านได้ร่วมกันสร้างรูปหล่อบุรพาจารย์หลวงปู่แบนจันทสโรที่มีความสูงถึง 24 เมตรตั้งเด่นเป็นสง่าณอุทยานบุรพาจารย์เศรษฐีเรือทองที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่แต่ยังไม่แล้วเสร็จ สำหรับการสร้างองค์หลวงปู่แบนได้ดำเนินการเททองหล่อทั้งสิ้น4 วาระด้วยกันและได้ตั้งประดิษฐานณอุทยานบุรพาจารย์เศรษฐีเรือทองซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการทาสีองค์หลวงปู่แบนจันทสโร โดยใช้สีทองอย่างดีและจะดำเนินการอัญเชิญฉัตรร่มใหญ่ขึ้นประดิษฐานเหนือเศียรรูปหล่อหลวงปู่แบนจันทสโรขึ้นในวันไหว้ครูที่จะถึงนี้และในการนี้ทางวัดได้เปิดโอกาสให้ศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพดังกล่าว และในปี 2568 ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณด็อกเตอร์พร้อมคณะศิษยานุศิษย์ได้พร้อมใจกันจัดงานไหว้ครูประจำปี 2568 ขึ้นระหว่างวันที่ 5-6 มีนาคม 2568 โดยมีกำหนดการคือวันที่ 5 มีนาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกาพิธีสวดนพเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี วันที่ 6 มีนาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกาพิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลา 9:30 น.พิธีไหว้ครู ภาคบ่ายพิธีอัญเชิญฉัตรร่มใหญ่ กลางคืนชมลิเกดีลิเกดังคณะสอนรามน้ำเพชร จึงฝากประชาสัมพันธ์ข่าวสารเพื่อเป็นสะพานบุญเชิญชวนคณะศิษยานุศิษย์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมงานบุญเพื่อทำนุบำรุงสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนตลอดจนสั่งสมบุญบารมีและความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรท่านผู้ชมรายการส่องธรรม อาตมาภาพพระโสพล พัฒนคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 เจ้าวาดวัดพุน้อย ก็ อยากจะขอ เชิญชวน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย แล้วก็ลูกศิษย์เศรษฐีเรือทองเนี่ย ได้มาร่วมงาน ในงานไหว้ครูในวันที่ 6 มีนาคม วันที่ 6 นั้นก็จะมีกิจกรรมหลายอย่าง เพราะว่าหลวงปู่เนี่ยได้สร้างขึ้นมาเนี่ยอยู่ในกลางอุทยาน เพราะฉะนั้นทางวัดคณะกรรมการศิษยานุศิษย์ก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยจะให้ มี สัปโทน หรือว่ากรดนั่นเอง มากางให้ปู่ สัปโทนเนี่ยกว้าง 5 เมตร 49 เซน เพราะนั้นวันที่ 6 เนี่ยหลังจากไหว้ครูเสร็จแล้ว ช่วงบ่าย 3 โมงถึง 4 โมงโดยประมาณเนี่ยก็จะมีการยก สัปโทนหรือฉัตรขึ้น ให้หลวงปู่ได้ไม่ตากแดดตากลมเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนญาติโยมเนี่ยให้มาร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าการที่ได้มาทำร่มเงาให้กับหลวงปู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเพราะว่า เราก็จะได้อยู่ในร่มเงาที่แห่งความสุขแห่งความเจริญอยู่ในพุทธศาสนานะฮะ แล้วก็ อุทยานหลวงปู่แบนเนี่ยตอนนี้ก็ได้สร้างไปพอสมควรนะฮะ ก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยที่ได้มาในวันนั้นเนี่ยได้มาดู มาเห็นว่า ตอนนี้เราได้สร้างไปถึงไหนแล้วนะฮะ แล้วก็อาตมาก็อยากจะขอฝากไว้ว่าการไหว้ครูเนี่ย ทุกปีที่วัดก็จะมีการไหว้ครูกันเพื่อมาขอขมาครูบาอาจารย์ บางครั้งเนี่ย เราก็ พูดจาไม่ได้ตั้งใจก็ดีตั้งใจก็ดีนะ จาบจ้วงพระพุทธศาสนาจาบจ้วงพระธรรมคำสั่งสอนจาบจ้วงพระสงฆ์ แต่ว่าวันนั้นวันไหว้ครูเนี่ยก็ถือว่าวันที่ให้อภัยกัน เราก็จะมาขอขมากันทั้งหมดเลย และเราก็จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขความเจริญ เพราะฉะนั้นอาตมาภาพนะคิดว่าความกตัญญูกตเวทีที่เรามีต่อครูบาอาจารย์เนี่ยสำคัญที่สุดนะ ทุกคนมีครูทั้งนั้นเลยไม่มีใครไม่มีครู มีตั้งแต่ครูพักลักจำครูสั่งครูสอนครูร่ำครูเรียนก็ อยู่ในตัวตนนั้นทั้งหมดเลย ครูพักลักจำก็คือเราไปเห็นเขาเนี่ย เห็นเขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ดีเราถูกใจในเมื่อเราชอบเราเอากลับมาทำแล้วเกิดความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย ก็ถือว่าครูพักรักจำและทำให้เราเกิดความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยได้เพราะ คำว่าครูพักรักจำนี่เราก็มาไหว้นึกถึงครูคนนั้น แล้วก็ครูสั่งครูสอนครูร่ำครูเรียนที่พวกเราได้ถูกสั่งสอนมาอบรมมาจากครูบาอาจารย์พ่อแม่ ก็คืออาจารย์คนแรกของเรา เพราะฉะนั้นอาตมาภาพเนี่ยอยากจะขอเชิญชวนชักชวนท่าน ทั้งหลายเนี่ยให้ได้มาร่วมกัน วันนั้นก็จะมีขอขมา ครูแล้วก็ ขอพรจากครู เท่านั้นยังไม่พอก็ยังมีเครื่องเซ่นสังเวยต่างๆบายศรี แล้วก็เอามาบวงสรวง กราบไหว้ครูบาอาจารย์ เพื่อความเป็นสิริมงคลของพวกเรา อาตมาภาพก็ อยากจะให้ทุกท่านทุกคนเนี่ย มาร่วม ไหว้ครูด้วยกันในวันที่6แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมทุกท่านนะ ขอให้มีความสุขความเจริญ ไม่ว่าจะคิดทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ ให้รวยเหลือกินเหลือใช้เหมือนกับคำที่หลวงปู่แบนท่านได้พูดเสมอ ได้ให้พรกับลูกศิษย์เสมอว่าขอให้กลับไปรวย ให้เหลือกินเหลือใช้แต่ทุกคนต้องตั้งอยู่ในศีลในธรรม อยู่ในคุณงามความดี ถ้าเราทำแล้ว ก็จะ รุ่งเรืองเจริญตลอดไปขออนุโมทนาบุญ เจริญพร
ขอเชิญศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมงานพิธีไหว้ครูประจำปี 2568 และร่วมพิธีอัญเชิญฉัตรร่มใหญ่ขึ้นประดิษฐานเหนือเศียรรูปหล่อบุรพาจารย์เศรษฐีเรือทองหลวงปู่แบนจันทสโรอดีตเจ้าอาวาสวัดพุน้อยเศรษฐีเรือทองและร่วมทำบุญทำสีองค์หลวงปู่แบนจันทสโรณวัดพุน้อยเศรษฐีเรือทองตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีระหว่างวันที่ 5 ถึง 6 มีนาคม 2568 วันที่ 5 มีนาคม 2568 18 นาฬิกาพิธีสวดนพเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี วันที่ 6 มีนาคม 2568 7 นาฬิกาพิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 9:30 น.พิธีไหว้ครูภาคบ่ายพิธีอัญเชิญฉัตรร่มใหญ่ กลางคืนชมลิเกดีลิเกดังคณะสอนรามน้ำเพชรอย่าพลาดวันที่ 5-6 มีนาคม 2567 ร่วมงานพิธีไหว้ครูประจำปี 2568 ร่วมพิธีอัญเชิญฉัตรร่มใหญ่และทำบุญทำสีองค์หลวงปู่แบนจันทสโร ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพฉัตรร่มใหญ่เจ้าภาพทำสีองค์หลวงปู่แบนจันทสโรกองละ 2,500 บาทพร้อมรับวัตถุมงคลเหรียญรุ่นเศรษฐีชนะจนเนื้อเงินลงยา1เหรียญได้ที่โทร 036 776 477 และ 085 254 8111
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับรายการส่องธรรมมาโดยตลอดนะคะอย่าลืมรับชมย้อนหลังได้ค่ะทางช่องทาง YouTube ที่เราขึ้นไว้ด้วยวันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ